เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องมาตรวจงานกัน มาดูซิว่ากูรู Skate Modify อย่างพี่ฟูจะโหดและเนี้ยบขนาดไหน กับงานโมสเก็ตของน้องพีทและลูกค้าที่เป็นเจ้าของสเก็ตบอร์ดนั้น เขาจะเสียใจจากฝีมือการทำของน้องพีทหรือไม่ ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
หลังจากที่เราไปลองมาแล้วเป็นไงบ้างแผ่นที่เอาไปเล่นเนี่ย
ผมว่ามันโอเคนะครับ
เหรอเอา
อย่างนี้
แล้วพวกรูปทรงอะไรพวกนี้
รูปทรงผมว่ามันก็ สวยสวยครับผมมันก็เหมือนแบบ cruiser ออกแบบโอคูโอคูอย่างนี้ใช่ปะล่ะ
แล้วน้องเขาตัดเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันก็โอเคนะระดับแบบที่แบบว่าเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคเลยแหละ
ผ่านนะผ่าน
ถ้าในเรื่องคอมเมนต์ มาตั้งแต่ เจอหน้าร้านที่เข้ามาอยากจะแบบมาทำแผ่น บางอย่างมันต้อง ระวังนิดนึงพวกสว่าน
ต้องใช้ความปลอดภัยหน่อย
แล้วก็ ใช้ความปลอดภัยนิดนึงทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึง
safety ครับ
แล้วก็ส่วนถ้าเป็นเรื่องการตัดแผ่นพี่โอเคพี่ให้ผ่านก็ถือว่าได้ ในระดับหนึ่ง นะฮะ ถ้าวันไหนน้องว่างก็เข้ามาอีก
ครับ
จะเข้ามาทำอย่างอื่นหรือจะมาประดิษฐ์โต๊ะทำอะไรพวกนี้ได้แล้วก็พวกเครื่องมือที่มีให้ทำอยู่ตลอดครับมาสอนได้อีกอยากจะรู้มากกว่านี้อยากจะจับเครื่องมือมันคล่องมากกว่านี้
<laughs> ได้ครับ พี่ฟูอยู่ตลอดใช่ไหมครับ ได้ครับ
โอเค
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฟูและขอขอบคุณเพื่อนๆสเก็ตบอร์ด
ครับผม ครับ
ที่มาช่วยดูแลวันนี้นะครับ
โอเคเต็มที่ครับยินดีต้อนรับที่นี่
เต็มที่ครับ
อย่างแรกเลยศึกษาก่อนครับทำความเข้าใจกับมันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเราต้องดูด้วยว่ามันใช้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างแล้วก็ส่วนถ้าเอาไป ประกอบอาชีพหรือจะทำเกี่ยวกับงาน DIY ส่วนตัวก็พวกนี้ก็ผมขอแนะนำศึกษาเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะมาทำแผ่นอะไรพวกนี้ฮะ
พอวันนี้ได้มาลองทำสเก็ตของตัวเองจริงๆก็รู้สึกภูมิใจครับรู้สึกภูมิใจได้ลองอะไรที่ไม่ได้เคยทำก็วันนี้ได้ลองเกือบทุกอย่างเลยครับที่ผมได้คิดไว้ที่ผมได้จินตนาการไว้ก็วันนี้รายการลองดีก็เปิดโอกาสให้ผมนะครับ
แม่เรียกได้ว่าทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ กับการเป็น Skate Modify ครั้งแรกของน้องพีทที่วันนี้ได้ลองแล้วว่าสเก็ตบอร์ดไม่ใช่แค่ทำให้พีทมีความสุขกับการเล่นเพียงอย่างเดียว แต่ยังเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ และต่อยอดอนาคตได้น่าสนใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียว หากเด็กสเก็ตคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนอย่างน้องพีทก็เปลี่ยนได้ทันทีไม่ต้องรอนะครับ และคราวหน้าเราจะเปลี่ยนความชอบมาเป็นงานที่ใช่เรื่องอะไรนั้น ต้องมาติดตามกับรายการลองดี ทุกวันเสาร์เวลา 8:30 น.ทางช่องวันและ OKMD TV ห้ามพลาดครับ
ก่อนเริ่มต้นเนี่ยผมก็ได้ถามพี่จงว่าเรื่องมันเป็นยังไงซีนที่ถ่ายที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยมีอะไรบ้าง ก็ได้เรียนรู้พยายามคิดภาพในหัวตามครับว่าบทมีอะไรพยายามไล่ไปอ๋อมีโรงพยาบาลมีผีนะ ผู้ช่วยก็ต้องพยายามที่จะบีบบท หรือพยายามที่จะให้ดู feel นักแสดงด้วย
มีความรู้สึกว่าเขาก็ดูเป็นเด็กหนุ่มนะครับที่มีความมุ่งมั่นมีพลัง แต่ก็เราก็ยังไม่รู้หรอกเพราะเราก็เจอเด็กแบบนี้มาเยอะ
Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, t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 ry out all day. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, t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 ry out all day.